สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level5 กับเกม GuardianTales กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครสหายแพนด้าคลั่งนะครับผมตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครนักรบธาตุดินที่มาพร้อมกันทั้ง 3 ตัวละครเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของแดนนี่หรือแพนด้าเองก็ตามนะฮะแต่ก็สามารถควบคุมได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมตัวละครตัวนี้นั้นจะมีความสามารถยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะมาชมพร้อมกันในคลิปนี้เลย ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ต้องที่นี่เลย The Hunt Shop มีให้เลือกเติมเกมมือถือได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น GuardianTales เกมที่เรารัก ROV Free Fire Genshin Impact Honkai Star Rail Identity Fight หรือเกมใหม่อย่าง Maple Story R Evolution ก็มีนะ เติมเงินง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่แอด Line @thehuntshop และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใน Line เลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกันไว้ด้วยกับร้านเติมเกม The Hunt Shop เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะ สหายแพนด้าคลั่งนะครับผมจะมีค่า status ที่มีค่าพลังโจมตีอยู่ค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยนะครับผมมีแค่ 1,268 หน่วยเอง ถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นๆ มีค่า HP อยู่ที่ 50,000 อยู่ในระดับกลางๆค่อนข้างสูงนะครับ และมีค่า Defense อยู่ที่ในระดับสูงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ตัวละครเป็นตัวนักรบธาตุดินนะฮะอย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวของถุงมือเนี่ยเป็นอาวุธประจำตัวนะครับ การโจมตีปกตินั้นจะมี 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Triple Trouble นั่นเองนะฮะ ซึ่ง skill 1 ก็จะเป็น skill ของ All for One นะครับผมจะเป็นการฟาดแส้สร้างความเสียหายแก่ศัตรูอย่างรวดเร็วนะครับ และมีแดนนี่และแพนด้าเนี่ยที่จะคอยช่วยโจมตีอยู่รอบๆข้างอีกด้วยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมีลูกกระจอก2ตัวที่อยู่ข้างๆอยู่ตลอด แต่ว่าก็ต้องบอกตามตรงอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าไอ้ลูกกระจอก2ตัวนี้เนี่ยโจมตีมันไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้เรื่องเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคาดหวัง2ตัวละครตัวนี้ละกันนะครับ แล้วก็เมื่อสร้างความเสียหายไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมตัวละครตัวนี้นั้นยังสามารถใช้ skill ของ One for All ได้ต่ออีกด้วยนะครับ ซึ่ง skill One for All นั้นก็จะเป็น skill รูปแบบที่ 2 นั่นเองนะครับ จะทำการขี่หุ่นนะครับเป็น MK21 นะครับผมขึ้นไปบนหุ่นนะฮะและทำการขับสร้างความเสียหายนะครับผมแก่ศัตรูด้วยลูกตุ้มอันใหญ่นะครับ และขณะที่อยู่บนหุ่นเนี่ยยังเพิ่ม damage ให้กับตัวเองถึง 25% อีกด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาในเรื่องของ skill ต่อเนื่อง Protocol Party Crasher นะฮะ skill นี้เนี่ยเปิด combo ด้วยการทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะล้มลง และทำการขี่บนหุ่นนะครับ แล้วก็พุ่งไปใส่ศัตรูและระเบิดสร้างความเสียหายอยู่ที่ 250% ของ damage ของตัวเองนะครับผม ซึ่ง skill นี้นั้นนะครับผม หากเราทำการใช้งาน skill ต่อเนื่องแล้วนั้น จะทำให้เราสามารถใช้ skill One for All ต่อหลังจากนั้นได้อีกด้วยนะครับ สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นตัวของ Passive Skill นะฮะ Base Panda Frame MK21 นะฮะซึ่งสกิลนี้จะเป็น Passive Skill ที่จะทำให้เรานั้นใช้สกิลของ One for All หรือสกิลคีอุนและจะเพิ่มค่าพลังป้องกันให้เราถึง 40% เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยกัน และนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีการเมิน damage ที่เราจะได้รับทั้งหมด 2 ครั้งเป็นเวลา 5 วินาทีด้วยกันเช่นกันนะครับ ในเรื่องของ Party Skill เนี่ยก็จะเป็นระยะใกล้ 50% นะครับผมสร้างความเสียหายระยะใกล้เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาในส่วนของสวมใส่นะครับก็จะเป็นตัวของ Priest Stick นะฮะอันนี้นั่นเองนะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้จะมาพร้อมกับสกิลอาวุธที่ชื่อว่า Mage Giant Swing นะฮะจะเป็นสกิลที่เรียกตัวหุ่น MK21 ลงมาและเหวี่ยงลูกตุ้มสร้างความเสียหายนะครับผมความเสียหายจะอยู่ที่ 160% ของตัวละครนะครับในขณะที่เราใช้สกิลนี้อยู่ตัวละครเองยังสามารถเคลื่อนที่เพื่อที่จะพาลูกตุ้มไปในทิศทางที่เรากำหนดได้เช่นกันนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ และถ้าหากว่าเราใช้อาวุธชิ้นนี้เนี่ยกับตัวของสหายแพนด้าคลั่งนะครับทุกๆการโจมตีนั้นจะทำให้พลังโจมตีของเราเพิ่มขึ้น 2.5% เป็นเวลา 5 วินาทีด้วยกันนะครับแต่สกิลนี้นั้นสามารถ stack ซ้อนครับได้ทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันจะทำให้ damage นั้นเพิ่มไปถึง 25% กันเลยทีเดียว นอกจากนี้เองนะครับยังมีเอฟเฟกต์อีกเอฟเฟกต์หนึ่งที่จะทำให้ขณะที่เรานั้นทำการขี่หุ่น MK21 อยู่นะฮะจะทำให้เราสามารถใช้สกิล Drill Attack ที่จะเป็นการพุ่งชนไปหาศัตรูและสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีกด้วยและเป็นสกิลที่ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรกันเลยทีเดียว ส่วนออปชันอื่นๆภายในอาวุธนั้นก็จะมีการติด Critical ที่เพิ่มขึ้นนะครับมีพลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงสกิล recharge เร็วนะครับผมและยังมีออปชันเสริมที่จะเป็นตัวของสกิล damage ถึง 20% ด้วยกันแต่ที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งเลยก็คืออาวุธชิ้นนี้ไม่มีการบวกเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวละครนะครับแต่จะมีการเพิ่มโล่เมื่อตอนเริ่มต้นนั้น 10% ให้มาแทนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการทดสอบของตัวละครตัวนี้กันเลยละกันนะครับเราจะเห็นได้ว่าแดนนี่กับตัวของแพนด้าเนี่ยจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูอยู่นะครับผมสำหรับตรงนี้ด้วยเนาะซึ่งจะเห็น damage ได้แล้วว่า damage เข้าทีละหนึ่งนะไม่มีประโยชน์เลยและไม่มีประโยชน์จริงๆเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับทีนี้เรามาดูการโจมตีปกติธรรมดาของตัวละครเราบ้างละกันนะครับผมจะเป็นการฟาดแส้นะครับสร้างความเสียหายนะฮะถือว่าอยู่ในระยะที่ค่อนข้างไกลพอสมควรและสกิลนี้สามารถกดค้างได้ด้วยนะครับจะเป็นการโจมตีต่อเนื่องที่ไม่ติด cooldown เลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ เมื่อทำการโจมตีไปเรื่อยๆเราจะเห็นได้แล้วว่าจะมี stack อยู่ตรงด้านขวานะครับผมก็จะเป็นตัวของสกิล One for All นั่นเองนะครับผมเมื่อเราทำการกดใช้งานนะครับก็จะเรียกหุ่นลงมานะครับทั้ง3ตัวละครก็จะขึ้นหุ่นแล้วก็โจมตีสร้างความเสียหายกับลูกตุ้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับและสกิลที่มันเป็นอาวุธประจำตัวนะครับเมื่อกดสกิลแปลงร่างซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการใช้สกิลพุ่งชนไปอย่างนี้นะครับผมสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นในรูปแบบของอาวุธประจำตัวนะฮะ แต่การโจมตีปกติก็ยังใช้ได้ปกตินะฮะ ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอาวุธ skill อาวุธกันบ้างนะครับผม skill อาวุธนะฮะ Mage Giant Swing นะครับ จะเรียกหุ่นยนต์ลงมานะครับผมที่ตัวเราเนาะ แล้วก็ทำการเหวี่ยงไปรอบๆนะครับ สร้างความเสียหายแก่ศัตรู ซึ่งมันค่อนข้างกว้างนะครับ และเดินได้นะครับผมสำหรับ skill นี้เนาะ
泣いても知らないわよ。泣いても知らないわよ。
skill ต่อเนื่องนะฮะ Protocol Party Pressure นะครับสร้างความเสียหายและขี่หุ่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่าตัวละครตัวนี้เล่นค่อนข้างที่จะแอบงงนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า skill เนี่ยมันค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ต้องใช้งานอยู่ค่อนข้างบ่อย เพราะ cooldown อะไรเองมันก็ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้เรานั้นเล่นสับสนแล้วก็ลำบากนิดนึง ไม่รู้ว่าจะตีธรรมดาในร่างปกติดี หรือว่าร่างขี่หุ่นดี หรือกด skill อาวุธดี หรือว่าจะเป็นพุ่งชนไปดีนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเล่นยากอยู่พอสมควรเลย
泣いても知らないわよ。泣いても知らないわよ。
เดี๋ยวเรามาสรุปในตัวของสหายแพนด้าคลั่งกันบ้างละกันนะครับผมจากความคิดเห็นส่วนตัวของตัวผมเองเลยละกันนะครับหนึ่งเลยนะครับตัวของสหายแพนด้าคลั่งนั้นจะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่สำหรับตัวของแดนนี่นะครับผมแล้วก็แพนด้าที่ถึงแม้ว่ามันจะเข้ามาในการต่อสู้นะครับแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนอกจากจะเป็นเหยื่อล่อให้กับตัวอีกฝ่ายนะครับไม่เข้ามาโจมตีตัวหลักเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าความเสียหายที่มันทำได้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแต่ตัวละครตัวหลักนั้นก็ต้องบอกตามตรงว่าสามารถโจมตีได้รุนแรงแล้วก็รวดเร็วอยู่พอสมควรจาก buff skill อาวุธที่ทำให้ตัวเองเนี่ย buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 25% นั่นเองนะครับ ต่อมาในเรื่องของ skill การขี่หุ่นนั้นก็ต้องพูดตามตรงว่าตอนที่เราขี่หุ่นแล้วนั้นก็จะมีความถึกที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ สามารถเมิน damage ได้ถึง 2 ครั้งนะครับ แต่การโจมตีนั้นก็จะช้าลงไปนิดนึง แต่ก็จะมาทดแทนในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีให้ 25% ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ และใช้คู่กับ skill อาวุธประจำตัวที่จะพุ่งเข้าหาศัตรูและสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงได้นั้น ก็ถือว่าชดเชย damage ในตรงนั้นไปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วน skill ต่อเนื่องเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่าใช้งานได้ค่อนข้างช้านะครับ ถ้ากด skill ช้าเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายนั้นหลบ skill ได้ง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงตัวละครตัวนี้น่าใช้งานหรือว่าน่าเปิดมาปั้นใช้งานไหมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมยังคิดว่าตัวละครตัวนี้ยังพอที่จะเล่นได้อยู่ในการเล่น Arena นะครับผม แต่ในคอนเทนต์อื่นๆนั้นก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าแทบจะไม่มีใครหยิบมาเล่นแล้วด้วยซ้ำสำหรับตัวละครตัวนี้ ถึงแม้ว่าตอนที่มันมาใหม่ๆเนี่ยจะมีการเกิดอยู่ใน meta ค่อนข้างที่จะนาน เพราะว่าไม่รู้ว่า bug หรือว่าเป็น balance ของตัวเกมได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่พอโดนปรับแก้เข้าไปแล้วเนี่ย ตัวละครตัวนี้ก็ไม่มีใครหยิบมาใช้งานอีกเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเนาะ ก็แทบจะไม่เห็นใครใช้งานแล้วนะครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคน ถ้าหากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายน้องๆทุกคน